สวัสดีครับเจียมาโตะมาอีกแล้ววันนี้มีของฟรีมาแจกเยอะมากๆมากๆมากๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่หลายๆคนกำลังรอคอยกันอยู่ด้วยนี่ก็คือ ตลาดนัด นั่นเองแถมตลาดนัดมี ของดีของเด็ดอยู่ด้วย เดี๋ยวบอกให้ว่าคืออะไรนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่ของแจกฟรีกันก่อนดีกว่านะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะวันที่19เนี่ยตัวกิจกรรมใหญ่ประจำเดือนนี้นะหรือว่ากิจกรรม Cobra เนี่ยก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะซึ่งต้องบอกว่าของที่แจกในกิจกรรม Cobra ของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้เป็นแค่ part 2 part แรกสอนแบบนี้ว่ารับอะไรถูกปะอันนี้เป็น part 2ที่เราจะมาแจกกันต่อด้วยและเดี๋ยวจะมี part 3กันต่ออีกนะครับ มาดูที่ part 2กันบ้างดีกว่าว่าจะมีอะไรแจกบ้างครับกิจกรรมแรกของเรานะครับจะเป็นกิจกรรมที่เปิดตั้งแต่วันที่19ยาวไปเรื่อยๆจนถึงวันที่8เดือน3ตอนที่เราเข้าไปเล่นเกมเนี่ยมันจะมีโทเค็นรูปลูกเต๋าออกมานะเราก็เก็บออกมาเก็บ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 ออกมาจากนั้นเอาไปเล่นกิจกรรมที่เหมือนเป็นเกมเศรษฐีเป็นกระดานเกมเศรษฐีนะครับเล่นจบ1รอบได้รางวัลเล่นจบ5รอบได้รางวัลเล่นจบ10รอบได้รางวัลแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นตอนที่เราเล่นเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ตัว โทเค็น Cobra จากการเล่นกิจกรรมนี้แล้วเราก็เอาโทเค็น Cobra เนี่ยไปแลกของอีกทีหนึ่งซึ่งของที่แลกได้นะครับก็จะมี นี่ พื้นหลังที่พี่ใช้อยู่นะพื้นหลัง Cobra ตัวนี้1อันนะครับมีตั๋วสุ่มปืนตั๋วสุ่ม diamond นะครับมี airboard นะ airboard Cobra นี้1อัน Slitherboard มีตราที่ไม่ได้มีมานานแล้วอันนี้เป็นตรา Cobra ตัวใหม่นะครับ ต้องบอกว่าตราเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญแต่ว่ามันสำคัญมากนะคือสำหรับผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามาเล่นเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสได้ตราเก่าๆเลยนะ มันจะเป็นสิ่งที่โชว์ความเก่าของเราว่าเราอยู่กับ Free Fire มานานขนาดไหนแล้วนะก็ไปแลกได้ฟรีเหมือนกันส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตัวชุดผู้หญิงที่ใส่อยู่ตัวนี้นี่เองนะตัวนี้จะมีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะครับจะเป็นชุด Cobra Sprinter นะครับมีเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าซ่อนเกราะด้วย นะอันนี้เป็นเสื้อหมุนให้ดูกัน นี่ เปลี่ยนที่ดู นี่กางเกงนะครับ ใส่ ก็จะเป็นเสื้อลายงูสีดำแดงขาวเป็นธีมของ Cobra ของเรา แลกได้ฟรีหมดนี้เลยนะครับอันนี้คือจากกิจกรรมแรกเท่านั้นนะกิจกรรมที่2ของเราเนี่ยก็จะมีการให้ login นะก็คือการเข้าเกมนั่นเองน้องๆ login คืออะไรครับพี่แอด login คือการเข้าเกมนะครับ login 1วัน3วัน5วัน7วันตั้งแต่วันที่21ยาวไปจนถึงวันที่3เดือน7เข้าเกมมา1วันเนี่ยได้ตาล่าสังหาร7วัน เข้าเกมมา3วันได้ที่ไปแจกเพชรในเกาะรอ3อัน เข้าเกม5วัน ได้ชิ้นส่วนตัวละคร500ชิ้นและเข้าเกม7วันในช่วงเวลานี้จะได้ตัว กล่องดวงใจ Cobra Grave เท่มากตัวนี้ระดับสีทองแจกฟรีกันไป ต่อมานะครับก็มีกิจกรรมอีกก็คือเราจะมีกิจกรรมแจก Evo Token 5 โทเค็นนะวันที่ 20 วันเดียวเท่านั้นตั้งแต่ตอนตี 4ถึงตี 3:59 ก็ 20 ถึง 22 แต่มันคือตี 4 วันที่ 20 ถึงตี 3:59 วันที่ 22 นะครับอันนี้ก็จะแจก ตั๋วไม่ใช่ตั๋วเป็น Evo Token 5 อันนะครับสำหรับปืน Evo แต่เป็นปืนอะไรก็รอดูแล้วกันเนาะ จากนั้นวันที่ 23 ถึงวันที่ 28 ก็จะมีกิจกรรมที่หลายๆคนถามกันเข้ามาบ่อยมากนะช่วงนี้ก็คือกิจกรรมเชิญเพื่อนกลับมานะ 23 ถึง 28 คนที่เชิญเนี่ยถ้าเชิญ 1 คนเราจะได้กล่องเชิญ 1 อัน ตั๋ว diamond 1 ใบ เชิญ 3 คนได้ 3 3 เชิญ 5 คนได้ 5 5 เชิญ 7 คนได้ 7 7 เพราะฉะนั้นทั้งหมดคนที่เชิญเนี่ยจะได้ทั้งหมด 16 นะครับ 16 ตั๋ว diamond และ 16 กล่อง ซึ่งในกล่องจะมีอะไรเหมือนเดิม มีเพชรให้ลุ้น 19,999 เพชร กับอีกอย่างหนึ่งก็คือตั๋วไม่ใช่ตั๋ว เป็นโทเค็นของ Cobra ที่เอาไว้แลกชุดเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูนะ 16 กล่อง ส่วนคนที่รับเชิญจะได้ 5 กล่องกับตั๋ว diamond 3 ใบนะครับ ก็ ไปเชิญเพื่อนได้แล้ว 23 ถึง 28 นี่ก็ถามมาเยอะเหลือเกิน กิจกรรมต่อมานะครับ จะมีกิจกรรมแจกของ ดีๆ คือตัวละครชิโร่ น้องบอกว่านี้แจกชุดน้อยจังพี่อาทำไมอ่ะชุดไม่ค่อยสวยเลย เพราะเราจะมีแจกของเด็ดคือตัวละครชิโร่รับฟรีนะครับ ตัวละครตัวนี้วันที่ 27 นะ เข้าเกมมาปุ๊บรับปั๊บทันที ตัวละครตัวนี้ ไม่ได้ชุดนะ ได้แต่ตัวละครนะ
Through danger.
ก็เป็นตัวละครใหม่ที่สามารถรับได้ฟรี ส่วนถ้าเกิดใครไม่เข้าเกมวันนั้นก็รอซื้อในอนาคตละกัน อันนี้เรามาแจกฟรีให้ง่ายๆกันเลยทีเดียว skill ตัวละครเป็นยังไงพี่เคยรีวิวไปแล้วไปดูเอาเอง อันนี้คือของฟรีทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะมีกิจกรรมด้วยนะ ไม่ใช่มีแต่ของฟรี เราจะมีกิจกรรมมา กิจกรรมจะมาในวันที่ 19 ไปจนถึง 25 นะครับ เป็นกิจกรรมตลาดนัด ตลาดนัดถ้าน้องจำไม่ได้ คือมันจะมีของให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย ซื้อ 1 ชิ้นลดเท่านี้เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราซื้อ 2 ชิ้นจะลดเปอร์เซ็นต์มากกว่า ซื้อ 3 ชิ้นลดสุดๆไปเลยนะ ก็ไปเรียกว่าอยากได้อะไร แต่ว่ามีของเด็ดอยู่อย่างหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์ Cobra ตัวนี้ นี่ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีการเปลี่ยนโมเดลนะ ของเก่าจะเป็นโมเดลเดิมมีใช่ปะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนโมเดลเป็นตัวนี้ ให้ดูแบบชัดๆ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ตัว Cobra ขี่อยู่ ในภาพ loading screen ถูกมากๆใบให้ว่าถูกมากๆและในกิจกรรมนี้นะขอเตือนไว้อย่างหนึ่งชอบมีคนแบบว่างงนะ บางทีเราซื้อของ1ชิ้นเนี่ยมาลด 50% บางทีซื้อของ3ชิ้นลด 75% นี่ยกตัวอย่างนะ เราซื้อของชุด1ชิ้นนะ เราก็ไปซื้อของแบบราคาถูกๆ2ชิ้นนะมันจะทำให้ราคารวมเนี่ยมันน้อยกว่าน้องซื้อชุดชิ้นเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องไปดูราคาของดีๆนะพี่เจอเยอะแยะมากมายเลยเวลาที่พี่ไปแบบดูข้อมูลเนี่ยว่าเอ๊ะ ทำไมน้องคนนี้ซื้อของชิ้นเดียวเข้าไปดูก็ ซื้อชิ้นเดียวแพงกว่าซื้อ3ชิ้นอีกนะ ต่อให้3ชิ้นมันไม่มีอะไรให้เราซื้อก็ตามอ่ะอย่างน้อยมันต้องมีแบบพวกตั๋ว diamond ตั๋ว weapon กาชาตั๋ว ตู้อีโวพวกเนี้ยน้องสามารถเอามันมาผสมกับ ของชิ้นแรกของน้องที่น้องอยากได้ที่สุดอะแล้วราคาโดยรวมบางทีมันลดลงนะหรือบางทีน้องเพิ่มอยู่แบบไม่กี่เพชรหลักหน่วยอะ แต่น้องได้ตั๋วกาชามาเยอะแยะมากมายเงี้ยยังไงมันก็คุ้มกว่า อย่านะครับอย่ากดชิ้นเดียวแล้วกดซื้อทันทีนะน้องลองใส่ให้มันครบ3ชิ้นก่อนแล้วน้องจะรู้ว่าราคามันจะลดไปเยอะมากๆอันนี้ถือว่ามาบอกบุญ ชอบมีคนแบบซื้อชิ้นเดียวพี่ก็งงๆนะว่าทำไมถึงซื้อชิ้นเดียว จบแล้วสำหรับของฟรีเดี๋ยวทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะครับของฟรีก็คือจะมีกิจกรรม login นะจะได้กล่องตายนะครับแล้วก็ได้ของอื่นอีกนิดหน่อยมีกิจกรรมเก็บโทเค็นในเกมเอาไปเล่น เกมเศรษฐีแล้วเกมเศรษฐีมาแลกของก็จะมี ตัว pin นะครับผิด pin อันนี้ มีพื้นหลังอันนี้นะครับมีตัว airboard ตัวนี้แล้วก็มีชุดผู้หญิงที่ใส่อยู่อันนี้นะครับหมดนี้เลย นอกจากนั้นวันที่ 27 อย่าลืมมี login เข้าเกมมาปุ๊บรับตัวละครใหม่ทันที1ตัวอย่าลืมไปบอกเพื่อนให้เข้าเกมกันเยอะๆนะครับแล้วก็ตามเพื่อนกลับมาเล่นวันที่ 23-28 นะสูงสุด 19,999 เพชร ใครอยากได้เพชรฟรีมา จบแล้วสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับอย่าลืมแชร์กันไปให้เพื่อนรู้เยอะๆนะครับมีของฟรีแจกเยอะมากเลยในเดือนนี้แจกตัวละครใหม่ฟรีด้วย ไม่เคยแจกตัวละครใหม่ฟรีเลยใช่ป่ะ Free Fire นี่เป็นครั้งแรกที่แจกตัวละครใหม่ฟรีนะเข้ามารับกันเยอะๆไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเข้ามาดูครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย